โอ้ มาบัดนี้ต้นบักพร้าวไฟ ได้เป็นหมากแล้วครับผม นี่คือสวนหลังบ้านนะครับ บักพร้าวนี่อยู่ตั้งแต่ผมเกิดแล้วครับพู้นน่ะ โอ้ ดกเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับ อืม ย่างไปเบิ่งหลังบ้านครับ คิดฮอดบ้าน มีทุกข์มีสุขได้กลับมาบ้านก็มีความสุขครับ นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นสวนยางครับ สวนยางของครอบครัว รายได้หลักเลี้ยงครอบครัวก็คือสวนยางครับพี่น้องครับ แต่คือสิยืนบ่โดนเพราะว่ายุงมันหลาย นี่ครับ นี่จะเป็นต้นหมาก หมากคุณยาย เพิ่นเคี้ยวหมากครับ ยายผมก็อายุเจ็ดสิบกว่า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปดแล้ว ครับบรรยากาศหลังบ้าน อนาคตก็จะต่อเติมรีโนเวตบ้าน ครับ ไปหาเงินหาคำมาซะก่อน กลับมาอยู่บ้าน รายได้ก็จะเป็นจากสวนยางครับ พาไปเบิ่งสวนยางครับ เบิ่งสวนยาง อันนี้ก็จะเป็นผักตำลึงขึ้นตามธรรมชาติ ครับ ขึ้นตามธรรมชาติ บักนงบักนาวปลูกไปเบิด ถ้าผมกลับมาอยู่ผมสิพาพี่น้องเริ่มติดตามผมแต่นี้ครับ ตรงนี้ผมก็จะทำเป็นสวนผักครับ สวนผัก ไอ้ผลบอกผลไม้ต่างๆ ผักสะลงสลัดเอาไว้กิน ผักสวนครัว เดี๋ยวจะทำให้มันเป็นบล็อกกว่านี้ ทำเป็นล็อกเป็นล็อกว่าสลัดแต่ละสัดส่วนอะไร มีอิหยังแหน่ ค่อยเป็นค่อยไปครับ หาเงินหาคำซะก่อน อันนี้ก็เป็นต้นหยังน้อ ผักกะเดาครับ ผักกะเดาบ้าน ตั้งแต่ผมยังบ่เกิดเลยครับเนี่ย คัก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  เป็นผักอีเลิศครับ ขึ้นตามธรรมชาติ ที่เขาเจ้าไว้ห่อกิน ห่อปลา ห่อเมี่ยง ครับ เมี่ยงปลา กินกับอิหยังก็ได้ กินหมกปลาก็ได้ ส้มตำ ตำบักหุ่งก็ได้ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศทางหลังบ้านครับ ก็อยู่ในพื้นที่ก็ โอ้ ถ้าปลูกผักก็สิได้หลายหยังอยู่เดะนี่ครับ ทำเป็นสวนวิ่งเล่น ทำเป็นสวนผักผลไม้อนาคตครับผม กลับ ถ้ากลับมาอยู่บ้านแล้ว ครับ สวนยางครับ สวนยาง อันนี้สวนยางอยู่บ้าน อยู่นายัง ยังมีอีกครับ ถ้าเบิ่ง อี พี ต่อไป อี พี สองครับ นี่สิกลับลงไปนา อันนี้ถ่ายสวนเบิ่งสวนยางหลังอยู่บ้านครับ ต้นยางอยู่ประมาณน่าจะสิบห้าปีแล้วครับ รายได้ของหลักเลี้ยงครอบครัวคือสวนยาง ผมกลับมาอยู่บ้านก็สิมาเฮ็ดสวนยางนี่แหล้วเป็นหลัก หน่อหวาย คุณยายก็ปลูกหน่อหวายไว้น่าจะยี่สิบกว่าปีแล้วครับผม แม่นบ่ตั้งแต่ผมเกิดผมก็สามสิบแล้วเนาะ อ้อ อ้อแม่น สามสิบปีแล้ว สามสิบกว่าปีแล้วครับ เป็นหน่อหมา เป็นหน่อหวายบ้านครับ หน่อหวายใหญ่ แกงใส่หยังก็แซ่บครับ ผมก็มักแกงหน่อหวาย หลังจากพาไปเบิ่งสวนแล้ว ก็สิไปเบิ่งว่าคุณยายคุณแม่เพิ่นเฮ็ดอิหยังครับ ยามตื่นเช้ามา การอยู่กับครอบครัวคือมีความสุขครับผม กลับมาพักผ่อน โอ้ ตำบักหุ่งซะบ่